มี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 
จ๊ะเอ
มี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 
หนาวหนาว วันนี้อากาศหนาว
น้องเพชร
ไหนคนไหนน้องเพชร
นี่
อันไหนน้องพลอย เอออุ้ย เขาทันกันแล้ว อุ้ย ใครตด น้องทิม
ไม่น้องพลอย
น้องทิม
น้องพลอย
น้องพลอยหรือน้องเพชรเนี่ย
น้องเพชรแล้วแหละ
เหรอ ว่าทำไมผมยุ่งเหยิงอย่างนี้ เออ เออว้าว ว้าว ทำไมชุดยุ่งเหยิงอย่างนี้ล่ะพลอยพลอย เพชรเพชรก็ดิ้นดุกดิกจังเลย เป็นอะไรล่ะลูก อู้ เจอเอาถุงมือมาให้น้องเพชรหน่อยไหม อันนี้น้องพลอยเจ้ากระลอกหัวฟู อันนี้น้องเพชรเจ้ากระแตหัวไม่ฟู อันนี้น้องทิม น้องเหาเยอะหัวฟู เออกระลอก ดุกดิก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  เออ เอียแค่ขี้โมไปแกะข้างนอกเด้อ ว้ายกางเกงหลุดแล้ว กางเกงหลุดแล้วเนี่ยขาหายแล้วเนี่ยขาหายแล้วเนี่ย ขาหายแล้วนี่ ขาหายแล้วนี่ว้ายเอาแบบนี้เลยถึงจะอุ่นๆ อืม อืมอืม
น้องสะอึก น้องเพชรน้องพลอยหรือว่า คนไหนสะอึกอะ
อืม
น้องพลอยสะอึกหรือว่าน้องเพชรสะอึก แม่จ๋าดูน้องเพชรมาใกล้หนูแล้ว
โนขยะ
โอ้โอ้